ดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะ Isuzu D-Max ให้ชมนะคะ สดได้ผ่อนได้ค่ะทุกท่านคันนี้ รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อยู่ซอยข้างธกส.ค่ะ Isuzu D-max SLX นะคะ รถปี 07 เครื่องยนต์ 2,500 cc ภาษี 67 เกียร์ธรรมดา ราคา 189,000 บาทค่ะ สดได้ผ่อนได้นะคะ เครื่องดีสีสวยรถเดิมสภาพพร้อมใช้ค่ะ เอกสารมีครบนะคะ ภาษีพรบปี 67 เกียร์ธรรมดาค่ะ แอร์เย็น ยางดีทั้ง 4 เส้น สนใจดูรถทดลองขับก่อนได้นะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าหรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมเน้นติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมรายละเอียดไว้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เรียบร้อยสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ